ดนึงด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้มันไม่ขึ้นสไลด์นะคะ ทุกท่านเห็นสไลด์แล้วใช่ไหมคะ แต่ทำไมในจอ ที่ออนดูส่วนตัวมันเป็นภาพดำๆอะค่ะ ไม่ค่อยแน่ใจว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่า พี่ป๋อมบอกเห็นแล้วเนาะ พี่ป๋อมส่งสัญญาณอีกทีหนึ่งได้ไหมคะว่าเห็นสไลด์ที่หนูแชร์ตอนนี้
เห็นครับเห็นสไลด์ครับ
โอเคโอเคสบายใจ
หน้าจอก็ดู
ก็คือจริงๆวันนี้นะคะ มันเป็นในเรื่องของการใช้น้ำมันนะคะ อาจจะมีบางท่านที่เลือกใช้น้ำมันได้ถูกต้องแล้วนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีบางท่านที่ยังสงสัยในเรื่องของการเลือกใช้น้ำมัน เราจะมีวิธีการดูยังไงว่าเราจะใช้น้ำมันแบบไหนที่จะถูกต้องและปลอดภัยนะคะ ต่อสุขภาพค่ะ จริงๆการเลือกใช้น้ำมันนะคะ ก็สิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณานะคะ ก็คือ การเลือกใช้น้ำมันในการประกอบอาหารเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องพิจารณาก็คือเลือกนะคะ เลือกน้ำมันที่เหมาะนะคะ ที่เหมาะกับ การปรุงนะคะ อย่างเช่น เราเลือกที่จะทำ อาหารประเภทผัดทอดใช่ไหมคะ น้ำมันมันก็จะมีอยู่2แบบนี่แหละค่ะแล้วก็มีแบบคุกกิ้งแบบสลัดใช่ไหมคะ ก็จะมี3แบบเนาะ ก็คือการแบบผัดทอดแล้วก็กินแบบ ใส่สลัดนะคะ กินแบบไม่ต้องผ่านอุณหภูมิความร้อนอะไรเลยนะคะ อันนี้สิ่งที่จะต้องพิจารณาก็จะมีหลักๆเลยก็คือความปลอดภัย เมื่อกินเข้าไปแล้วเราคิดว่ามันมีความปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็คือต้องพิจารณาในเรื่องของจุด smoking นะคะ smoking point หรือที่เราเรียกว่าจุดเกิดควันนะคะ วิธีการดูก็คือ ดูเกิดควันจริงๆเวลาที่เราจะ เลือกใช้น้ำมันนะคะ อันนี้เราจะเอาน้ำมันชนิดนั้นนะคะไปผัดหรือไปทอดเนาะ เราก็ต้องดูคุณสมบัติของ ชนิดนั้นนะคะว่า มันมีจุดเขาเรียกว่าจุด smoking point อยู่ที่เท่าไหร่ มันจะมีตารางให้เราดูค่ะว่าน้ำมันชนิดนั้นๆนะคะ มีอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ จริงๆเราก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของจุด smoking point ก่อนนะคะ จุดเกิดควันนะคะ เช่น โครงสร้างของไขมันนะคะมันจะเป็นกลีเซอรอลกับ เนี่ยค่ะ คือถ้าเกิดว่ากลีเซอรอลไปผ่านออกซิเจนนะคะ มันก็จะเกิดควันขึ้นนะคะ ในจุดที่เกิดควันตรงนี้ค่ะ เราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ เราจะไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าว่าน้ำมันชนิดที่เราใช้เนี่ยมันจุดเกิดควันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาข้อมูล ตรงนี้นะคะ อย่างเช่น น้ำมัน ท้องตลาดมีเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำมัน ที่เราใช้ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าวน้ำมัน ปาล์มน้ำมันหมูนะคะน้ำมัน งา อะไรพวกนี้ค่ะที่เราคุ้นเคยนะคะ ทีนี้ พิจารณาจากอันดับแรกเลยก็คือดูจุด เกิดควันใช่ไหมคะจุด smoking point เนาะ ก็จะมีอุณหภูมิที่ยิ่งสูงสูงกลางแล้วก็ต่ำแล้วก็จนถึงขั้น no heat ก็คือไม่สามารถที่จะทนความร้อนได้ ก็คือจะแยกย่อยให้ดูตามสไลด์นี้ก็คือ น้ำมันอะโวคาโดนะคะก็จะสามารถทนความร้อนได้สูงนะคะอยู่ที่ 266 องศาเซลเซียสนะคะน้ำมันพวกอัลมอนด์เนี่ยเราก็จะสามารถเอาไป เขาเรียกว่าเอาไปทอดได้ที่สามารถ เขาเรียก deep fry นะคะคืออุณหภูมิสูงๆได้ตรงนี้จุดเกิดควันมันจะทนได้ดีนะคะ น้ำมันรำข้าวน้ำมันเมล็ดชาแล้วก็น้ำมันทานตะวันนะคะอุณหภูมิสูงได้ แล้วก็ รองลงมา medium high heat oil นะคะก็จะเป็นพวก คาโนล่าพวกดอกคำฝอย คาโนล่าวอลนัทนะคะน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันถั่วลิสงน้ำมันงานะคะ จริงๆอุณหภูมิพวกนี้ค่ะเราก็อาจจะจำไม่ได้หรอกถ้าเราไม่มาดูตารางนะคะอันนี้เดี๋ยวสุดท้ายเราจะสรุปให้ดูให้ฟังว่าเราควรที่จะเลือกใช้น้ำมันยังไงเนาะอันนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าอันดับหนึ่งเลยต้องดูที่จุดเกิดควันนะคะหรือจุด smoking point นะคะอันดับหนึ่งก็คือดูว่า คุณสมบัติของน้ำมันชนิดนั้นๆนะสามารถทนความร้อนได้ สูงไหมนะคะ แล้วก็ มีน้ำมันที่ไม่สามารถที่จะผ่านความร้อนได้ก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันมะกอกน้ำมันข้าวโพดอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ย น้ำมันพวก evening primrose flaxseed นะคะแล้วก็ พวกน้ำมันรำข้าว น้ำมันที่เป็นจมูกข้าวค่ะไม่ใช่น้ำมันรำข้าวนะคะ กลุ่มพวกนี้จะไม่สามารถทนความร้อนได้เนาะก็เป็นจุดเดือดมันต่ำมากเมื่อเราเอาไป ทอดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีมันก็จะเกิดควันนะคะก็จะเป็นสารก่อมะเร็งได้นะคะเพราะว่า มันเกิดควันมัน เสียสภาพนะคะมันเสียสภาพแล้ว อันนี้ก็จะให้ดูว่า อันดับที่2ที่จะต้องพิจารณาก็คือ พิจารณาจากสารอาหารแล้วก็วิตามินหรือคุณค่าของน้ำมันด้านสุขภาพนะคะเราก็จะเคยได้ยินว่าโอเมก้าที่อยู่ในน้ำมันก็จะมี369แล้วก็ จริงๆโอเมก้า9เนี่ยร่างกายเราไม่ได้ต้องการเพราะว่า มันสร้างเองได้เราไม่จำเป็นต้องไปกินจากธรรมชาติอะไรนะคะคือร่างกายมันสามารถสร้างได้เอง นะคะแต่ว่า กลุ่มที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้มันจะเป็นกรดไขมันที่จำเป็นนะคะที่เรารู้ก็คือโอเมก้า3กับโอเมก้า6นะคะซึ่งสัดส่วนของโอเมก้า6กับ3เนี่ยอยู่ที่ประมาณ4ต่อ1หรือว่า1ต่อ1ก็จะดีนะคะก็พยายามกินในอัตราส่วนที่กำหนดไว้ประมาณนี้ค่ะ1ต่อ4หรือว่า1ต่อ1คือไม่ควรกินโอเมก้า6เพียวๆเลยนะคะเพราะว่าเหตุผลก็คือว่า มันจะมีข้อมูลนะคะว่าไขมันโอเมก้า6เนี่ยมันจะไปกระตุ้นการอักเสบของระดับเซลล์เนาะเพราะฉะนั้นเราก็รู้ข้อมูลตรงนี้แล้วเวลาเรากินน้ำมันนะคะเวลาเรากินน้ำมันคือเรา ต้องไม่กินเนาะโอเมก้า3และ6เนี่ย ว่าร่างกายเรามันสร้างไม่ได้อยู่แล้วทีนี้เมื่อกี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่าจุดอิ่มตัวของ น้ำมันแต่ละประเภทเนี่ยเราควรจะเอาไปทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะผัดทอดหรือว่าเอาไปไม่ผ่านความร้อนใช่ไหมคะ อันนี้อันดับที่2ก็คือพิจารณาจากคุณสมบัตินะคะคุณสมบัติของ สารอาหารนี้เราก็มาดูนะคะอย่างเช่น น้ำมันพวก อัลมอนด์นะคะ almond oil วิธีการสังเกตนะคะวิธีการสังเกตก็คือ มันจะมีอยู่3สีนะคะเป็นตาราง นี้ก็จะแยกออกเป็น3กลุ่มคือโอเมก้า3 6 9แล้วก็ไขมันอิ่มตัวนะคะที่จะประกอบอยู่ในน้ำมันชนิดนั้น ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ สีน้ำเงินนี้เป็นเส้นหลอดสีน้ำเงินตรงนี้ก็จะเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็คือมีปริมาณโอเมก้า9อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สีม่วงเนี่ยก็มีโอเมก้า6นะคะโอเมก้า6นะคะแล้วก็สีชมพูนะคะก็เป็นโอเมก้า3โอเมก้า3นี้นะคะ ทีนี้เรารู้แล้ววิธีการก็คือเรารู้เงื่อนไขว่า เราควรที่จะกิน น้ำมันที่ ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้เนาะตอนนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าสัดส่วนที่เรากิน ต้องกิน1ต่อ4ไม่ควรกินแบบ โอเมก้า6สูงๆมันจะทำให้อักเสบระดับเซลล์นะคะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเมตาบอลิกซินโดรมนะคะอันนี้เราก็คือจำไว้แบบนี้นะคะวิธีการ ตอนนี้เราก็มาดูเช่นถ้าเกิดว่าเราจะ พิจารณาน้ำมันปาล์มใช่ไหมคะ palm oil ตรงนี้นะคะ ปรากฏว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยค่ะน้ำมันปาล์มก็จะเส้น ยาว ตรงนี้ไขมันอิ่มตัวนะคะไขมันอิ่มตัวของน้ำมันปาล์มก็ค่อนข้างจะเยอะเลยตรงนี้นะคะเยอะ คุณสมบัติของ ไขมันอิ่มตัวให้เราจำไว้เลยหนึ่งข้อก็คือไขมันอิ่มตัวถ้าเกิดน้ำมันชนิดนั้นมีปริมาณไขมันอิ่มตัวสูงแสดงว่าเขาทนความร้อนได้สูง ค่ะก็สามารถที่จะเอาไปประกอบอาหารเป็นแบบใช้ความร้อนสูงได้แล้วก็จุด smoking point ก็จะสูงตามนะคะลองสังเกตจากเส้นสีน้ำเงินเนี่ยค่ะอันไหนที่เขาเป็นเส้นหลอดยาวๆอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะเอาไปผ่านความร้อนได้สูง ก็คือจุดเกิดควันมันก็จะสูงตามนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะแต่ก่อนมันมีข้อมูลว่าน้ำมันปาล์มเนี่ย กินเยอะเกินไปเดี๋ยวจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดใช่ไหมคะอันนี้เป็นข้อมูลเก่านะคะเป็นข้อมูลซึ่งจริงๆเดี๋ยวจะปลดล็อกเรื่องน้ำมัน ให้ฟังย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะคือจริงๆ ในเรื่องของน้ำมันเนี่ยค่ะ เราก็จะถูกป้อนข้อมูลว่า เราควรที่จะกินแต่น้อยเนาะแล้วก็กินมันจะมีพีระมิดอาหารของอเมริกาค่ะที่เราเรียนตามประเทศ ต่างประเทศก็คือฐานของพีระมิดอาหารของเราอ่ะ กลุ่มคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลพวกนี้มันจะเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็นิดนึงส่วนปลายก็จะเป็นน้ำมันใช่ไหมคะคราวนี้เพราะว่า มันมีงานทดลองของต่างประเทศนะคะก็ เขาชื่อว่า Ancel Keys นะคะเขาเป็น คนทำวิจัยที่เกี่ยวกับว่า คนที่กิน น้ำมันนะคะน้ำมัน ไขมันอิ่มตัวเนี่ยค่ะมีความสัมพันธ์ relationship กับในเรื่องของ โรคไขมัน โรคหัวใจ โรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยค่ะคราวนี้เขาก็เลยมีกฎหมายออกมาว่าให้บริโภคอาหารที่ มีไขมันน้อยๆนะคะไขมันอิ่มตัวน้อยๆคราวนี้เราก็เลยจำข้อมูลตรงนั้นมา แต่ว่าเราก็รู้ข้อมูลยังไม่หมดก็คือ จริงๆแล้วอะ ไขมัน ที่เป็นน้ำมันปาล์มที่เราบริโภคอยู่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นน้ำมันจากอุตสาหกรรมก็คือผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจเนชันก็คือหรือที่เราเรียกว่า เป็นไขมันทรานนะคะไขมันทรานที่จะอันตรายที่สุดนะคะในทาง สาธารณสุขเราก็คือเราจำข้อมูลแบบนี้ก็ได้ค่ะว่าไขมันที่เป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งเลยก็คือ ไขมันทรานนะคะ เราก็จะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นไขมันทรานเราก็ติ้งต่างไปเลยว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคงต้องเป็น ไขมันที่ผ่านกระบวนการที่ผ่านมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี้ยค่ะแล้วก็จริงๆมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะไม่ใช่ว่าที่เขียนว่าผ่านกรรมวิธีหรือผ่านอุตสาหกรรมมันจะเป็นไขมันทรานทุกชนิดแต่ว่าก็คือให้เราดูที่ฉลากด้วยนะคะดูที่ฉลากเขาจะเขียนว่าปริมาณ trans fat นะคะ เราก็ดูฉลากตรงนั้น หรือบางทีเขาอาจจะไม่เขียน เขาจะไม่ได้เขียนค่ะว่ามีไขมันทรานส์แต่เขาจะเขียนกรรมวิธีการผลิตว่า เติมแบบ partial hydrogenated หรืออะไรแบบนี้ค่ะ คือเขาจะเขียนประมาณนี้คือเราก็เดาได้เลยว่าน้ำมันชนิดนี้ต้องเป็นไขมันทรานส์เป็นน้ำมันทรานส์แน่นอนนี่ค่ะ หรือทางที่ดีเราก็เลือกใช้น้ำมันแบบที่แบบหีบเย็นหรือสกัดเย็นก็จะปลอดภัย ที่สุดนะคะ ก็จะปลอดภัยที่สุดแล้วเราค่อยมาดูคุณสมบัตินะคะทาง สารอาหารของน้ำมันชนิดนั้นว่ามันมีองค์ประกอบของโอเมก้า 369 ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเทียบจากตารางนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะไปทอดเนี่ยค่ะ เราจะไปทอดเป็นแบบ deep fry เป็นอุณหภูมิสูงๆเลยนะคะ มีความจำเป็นคือจริงๆเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะ ของทอดเนี่ยคือถ้าเกิดว่า เราจำเป็นที่จะต้องบริโภคจริงๆ เราก็เลือกใช้น้ำมันที่มันจุด เขาเรียกว่าจุด smoking point จุดเกิดควันที่สูงนะคะก็ดูสังเกตจากตรงนี้ได้เลยเนี่ยจุดที่มีเส้นสีฟ้าๆสูงเนี่ย ก็จะเป็นเนี่ย butter นะคะ butter จาก เนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยค่ะ เป็น พวกนี้กลุ่มนี้ก็จะสามารถเอาไปผ่านอุณหภูมิสูงได้ อันนี้ก็จะกินแล้วก็จะปลอดภัยในเรื่องของ จุดเกิดควัน ก็คือปลอดภัยในเรื่องของสารก่อมะเร็งอันนี้ก็คือเราสามารถทนความร้อนได้สูงในน้ำมันกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็อย่างเช่นเนี่ย canola oil ใช่ไหมคะ canola oil เนี่ยเขาจะจุดไขมันอิ่มตัวเขาจะน้อยมาก เพราะฉะนั้นไขมันชนิดนี้เราไม่ควรที่จะเอาไปทอดนะคะ เราสามารถที่จะใช้ ทำสลัด หรือ ผัดนะคะเป็นแบบไฟอ่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ไม่แนะนำให้เอาไปทอดนะคะ แล้วก็นี่น้ำมัน มะพร้าวใช่ไหมคะน้ำมันมะพร้าว coconut oil จริงๆ coconut oil เนี่ยเราก็จะมีปริมาณ ไขมันอิ่มตัวที่สูงมาก เพราะฉะนั้นอุณหภูมิสำหรับ coconut oil เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปผัดแบบ ไฟขนาดกลางก็จะได้นะคะ แล้วก็ coconut oil มีโอเมก้า 9 สัดส่วนโอเมก้า 9 นิดนึง แล้วก็ โอเมก้า 3 น้อยมาก แล้วก็มีสีม่วงๆนี่คือโอเมก้า 6 ก็ถ้าเกิดว่าเรากิน น้ำมันมะพร้าวเข้าไปเนี่ย เราก็จะปลอดภัยจากไขมันที่เขาเรียกว่าโอเมก้าที่โอเมก้า 6 ที่มันจะเกิดภาวะการอักเสบระดับเซลล์เนี่ยค่ะ นี่เราก็ต้องมาดูว่าอันไหนที่มันสีม่วงๆสูงๆเนี่ยเราก็พยายามหลีกเลี่ยง อย่างเช่น อันนี้อะไร ซีเซล น้ำมันงาเนี่ย น้ำมันงาก็โอเมก้า 6 สูงใช่ไหมคะเราก็พยายามเวลาถ้าเกิดเราอยากกินน้ำมันงาใช่ไหมคะเราก็ต้องกินน้ำมันงาแล้วก็คู่กับน้ำมันมะกอกเนี่ยค่ะคือต้องเทียบสัดส่วนคือเราต้องเทเป็นสัดส่วน1 ต่อ 1 ต่อ 4หรือว่า1 ต่อ 1ก็ได้เนี่ยค่ะคือเราไม่ควรที่จะกินน้ำมันงาที่เอาไปผัดโดยผ่านความร้อนสูงๆบ่อยๆถ้าเรากินบ่อยๆเนี่ยเราก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิด การอักเสบระดับเซลล์เนาะ อันนี้เรามาดูอีกน้ำมันถั่วเหลืองก็ใช่เหมือนกันเนี่ย น้ำมันถั่วเหลืองนี่ก็โอเมก้า 6 สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้น แล้วเรารู้นะคะว่าเราควรที่จะกินโอเมก้า 3 ให้สูงกว่าโอเมก้า 6 เพราะว่าทุกวันนี้นะคะทุกวันนี้เราบริโภคโอเมก้า 6 เนี่ยเยอะกว่าโอเมก้า 3 นะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยได้กินโอเมก้า 3 หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะจำเป็นที่จะต้องบริโภคไขมันหรือน้ำมันกลุ่มนี้น้ำมันเหล่านี้นะคะเราก็พยายามเลือกกินที่โอเมก้า 3 สูงแล้วก็โอเมก้า 6 ต่ำๆเนี่ยค่ะเวลาเลือกกินน้ำมันนะคะก็จะปลอดภัยแก่เรา นะคะ อันนี้ต้องไล่ดูไหมแต่ละตัวไหมคะ สไลด์ชัดไหม น้ำมันตับปลานี้ Cod liver oil น้ำมันตับปลาก็ ไขมันอิ่มตัวสูงนะคะไขมันอิ่มตัวสูงแล้วก็มีปริมาณ โอเมก้า 9โอเมก้า 9 นี่คือร่างกายเรามันสร้างเองได้เนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปกินเข้าไป ร่างกายเราสร้างเองได้อยู่แล้วแล้วก็โอเมก้า 6โอเมก้า 6 ก็จะค่อนข้างสูงเนี่ยไม่มีโอเมก้า 3 เลย นะคะน้ำมันตับปลาเนี่ยก็แสดงว่าที่เรากินกันตามโฆษณาที่กินกันเยอะๆเนี่ย ก็ ต้องไปดูว่าเป็นปลาชนิดไหนนะคะในตารางนี้เขาก็ไม่ได้แจ้งไว้นะคะ ต้องไปเลือกที่ปริมาณโอเมก้า 3 สูงๆนะคะ โอเคน่าจะพอดูได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งสไลด์นี้เอาไว้ให้ทุกท่านดูอีกทีหนึงก็ได้ค่ะ น้ำมันหมูส่วนน้ำมันหมู น้ำมันหมูดูตรงนี้นะคะ Large pork fat นะคะตรงนี้ไขมันอิ่มตัวสูงนะคะไขมันอิ่มตัวค่อนข้างจะสูงแสดงว่าน้ำมันหมูเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้อุณหภูมิสูงได้นะคะ โอเมก้า 9 ก็สูงเนี่ยแสดงว่า น้ำมันหมูเนี่ยก็ จริงๆถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องบริโภคเยอะ เพราะว่าร่างกายเรามันสามารถที่จะผลิตได้เองอยู่แล้ว ส่วนโอเมก้า 6 ก็อยู่ในระดับปานกลาง นะคะ ไม่มีโอเมก้า 3 เลยน้ำมันหมูแต่ว่าสรุปก็คือถ้าเราเลือกที่จะใช้น้ำมันหมูก็คือปลอดภัยจากไขมันทรานอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นน้ำมันที่เราผลิตขึ้นมาเองหมายถึงว่ามันจะมีเนื้อมันจะมีไขมันจากธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เราก็คือมันจะได้ในเรื่องของ ความปลอดภัยในเรื่องของไขมันอิ่มตัวสูงก็คือจุด smoking point สูงทนความร้อนได้สูงนะคะ วิธีการเลือกก็คือเอาไปผัดที่อุณหภูมิสูงได้เนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่ต้องเอาไปทอดแบบ deep fry นะคะก็แนะนำเลยนี่คือน้ำมันปาล์มนี่แหละค่ะน้ำมันปาล์มจะสูง แต่ต้องเป็นน้ำมันปาล์มที่ ไม่ใช่ไขมันทรานน่ะที่ไม่ได้เติมไฮโดรเจนอะตอมเข้าไปต้องเป็น ปาล์มที่เราแน่ใจว่าเป็นปาล์มที่ หีบเย็นหรือสกัดเย็นนะคะหรือที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเขาผลิตขึ้นมานะคะไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็บริโภคได้นะคะ จริงๆในสัดส่วนที่บริโภคได้ก็ประมาณ 10% ของพลังงานที่ควรได้รับ1วันก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่ให้เกิน 6 ช้อนชาประมาณ 5-6 ช้อนชาก็ ต่อวันนะคะเป็นโควต้านะคะ โอเคน่าจะพอเข้าใจในสไลด์ของการดูสัดส่วนนะคะสัดส่วนของโอเมก้า 3 แล้วก็ 6 นะคะส่วนโอเมก้า 9 เนี่ยร่างกายเรามันผลิตได้เองอยู่แล้วเนาะถ้า กินแต่น้อยก็จะดีนะคะ อันนี้เป็นสไลด์ที่ให้ดูว่าภาวะการอักเสบนะคะภาวะการอักเสบระดับเซลล์ก็คือ เขาบอกว่าเนี่ยสารตั้งต้น ALA เป็นสารตั้งต้นของโอเมก้า 3 เมื่อเรากินเข้าไปมันก็จะแปลงไปเป็น EPA แล้วก็ DHA ที่เรารู้จักอะค่ะก็คือมันจะมีสารตัวนี้ค่ะ neuroprotectin เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีสารตัวนี้นะคะมันจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นนะคะเนี่ยค่ะ AA เนี่ย20 ต่อ 4เนี่ยค่ะคือเขาบอกว่าในฝั่งนี้ก็คือเป็นโครงสร้างของไขมันโอเมก้า 6 นะคะโอเมก้า 6 เนี่ยก็คือสุดท้ายแล้วมันจะเพิ่มมันจะไปกระตุ้น การอักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องพยายามกินในอัตราส่วนที่มันพอเหมาะนะคะอย่าไปกินที่มันโอเมก้า 6 สูงนะคะเราก็ต้องไปดูคุณสมบัติว่าอันไหนบ้างที่มีโอเมก้า 6 สูงสูงเนี่ยก็สรุปก็คือมันจะมีในกลุ่มของน้ำมัน ถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลืองก็โอเมก้า 6 สูงนะคะน้ำมันข้าวโพดน้ำมันคาโนล่านะคะเมื่อกี้ดูจากสไลด์ก็จะมีน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดน้ำมันคาโนล่านะคะก็จะมีโอเมก้า 6 สูงเพราะฉะนั้น เวลาที่เราเลือกน้ำมันมาประกอบอาหารนอกจากเราจะดูจุด smoking point แล้วเราก็ดูว่าน้ำมันชนิดนั้น มีคุณสมบัติหรือว่า ด้านโภชนาการเป็น สารสำคัญที่ให้ โอเมก้า3และ6เนี่ยในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะก็คือสรุปแล้วก็คือต้องพยายามต้อง ถ้าจำเป็นที่จะต้องกิน น้ำมันจริงๆนะคะในการประกอบอาหารก็พยายามเลือกที่จะ โอเมก้า6ให้มันต่ำๆไว้นะคะเวลาเรากินเข้าไปนะคะมันก็จะได้ลดการอักเสบระดับเซลล์นะคะซึ่งนะคะสรุปแล้วก็คือน้ำมันที่มีโอเมก้า6สูงก็จะมีน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดน้ำมันคาโนล่านะคะกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ โอเมก้า6สูงเพราะฉะนั้นเราก็บริโภคอย่าบ่อยนะคะหรือถ้าจำเป็นเราก็กินน้ำมันมะกอกด้วยแบบไม่ควรเอาสรุปง่ายๆก็คือเราไม่ควรที่จะกินน้ำมันตัวเดียวเดี่ยวๆเนี่ยค่ะถ้าเรามีน้ำมันอยู่ที่บ้านเราก็กินสลับกันไปในสัดส่วนที่ ให้มันโอเมก้า3สูงกว่าโอเมก้า6เนี่ยค่ะเราก็จะปลอดภัย นะคะ นี่ยังไม่ใช่ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูว่านี่ถ้าเกิดว่าเราจะถึงขั้น deep fry แบบนี้ค่ะน้ำมันลดทุนสูงก็ใช้น้ำมันปาล์มจะเหมาะที่สุดเนาะน้ำมันปาล์มที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการเลยนะคะ แบบนี้ก็เหมือนกัน deep fry เนี่ยทอดได้ทอดจุกๆน้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์ม จะเหมาะกว่าน้ำมันถ้าเป็นลักษณะเป็นผัดเนี้ยเป็นไฟกลางๆ ก็ใช้พวกน้ำมันทั่วไปอย่างที่ตารางเมื่อกี้ก็เป็น น้ำมันงาได้แต่ว่าคือจริงๆน้ำมันงาคือวันนี้เรากินน้ำมันงาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปกิน flaxseed หรือพวกน้ำมันมะพร้าวคือสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้อุณหภูมิปานกลาง จริงๆเคล็ดลับก็คือเวลาที่เราจะประกอบอาหารแบบผัดนะคะเราก็ใช้ไฟกลางๆไม่ใช้ไฟแรงนะคะเพราะว่าเราอาจจะจำค่า smoking point มันไม่ได้หรอกเราไม่ได้มานั่งเปิดตารางดูเวลาเราจะประกอบอาหารจริงเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าอันนี้มัน117องศาเซลเซียสหรือเท่าไหร่คือเทคนิคก็คือเวลาที่เราจะเลือกใช้แบบ ผัดเนี่ยเราก็ใช้อุณหภูมิกลางๆนะแบบไฟอ่อนๆนะผัดนะคะ น้ำมันที่เป็นน้ำมันที่ดีน้ำมันที่คิดว่าเป็นน้ำมันปลอดภัยนะคะ ปริมาณโอเมก้า6ไม่สูงนะคะก็เป็น เราสามารถเลือกใช้พวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้น้ำมันหมูเนี้ยก็ใช้ได้น้ำมันหมูนะคะชีสเนยนะคะอันนี้ก็จัดเป็นไขมันอิ่มตัว เป็นไขมันอิ่มตัวนะคะ เป็น olive oil olive oil เนี่ยเราจะใช้สำหรับการทำสลัดเนาะ แล้วก็มีพวกอะโวคาโดน้ำมันงาน้ำมันหมูถั่วน้ำมันจากถั่วเนี่ยสามารถที่จะเอามาผัดได้ มาผัดด้วยไฟกลางๆ ถ้าเป็น deep fry แบบนี้นะคะ deep fry เลยแบบอย่างนี้เลยก็ น้ำมันปาล์มจะเหมาะที่สุดเพราะว่าจุดอิ่มตัวมันสูงที่สุดเลยเท่าที่ดูในตารางนั้นนะคะ เป็นน้ำมันปาล์ม ถ้าเป็นอย่างนี้สลัดนะคะเอามาโรยสลัดก็คือน้ำมันที่ ไม่สามารถที่จะผ่านความร้อนนะคะก็อย่างที่บอกไปก็จะมี น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมัน flaxseed นะคะ evening primrose นะคะแล้วก็น้ำมันจมูกข้าว ก็ น้ำมันโบลาสเคยได้ยินหรือเปล่านะคะส่วนใหญ่บ้านเราไม่เคยจะได้ใช้นะคะมันจะค่อนข้างแพงพวก flaxseed เนี่ยค่ะก็ค่อนข้างแพงส่วนน้ำมันทานตะวันส่วนใหญ่ ร้านอาหารเขาจะชอบทำให้เรานะคะน้ำมันทานตะวันกับน้ำมันรำข้าวจริงๆมันราคาไม่แพงแต่ประเด็นก็คือ ทานตะวันกับรำข้าวเนี่ยค่ะ มันโอเมก้า6สูงในสัดส่วนเทียบกับ6กับโอเมก้า3กับ6เนี่ย ไขมันโอเมก้า6เขาจะสูงเพราะฉะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงไปเลยก็ได้ถ้าเราอยากจะกินกับสลัดเนี่ยเราก็ปลอดภัยที่สุดเลยก็คือน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมัน flaxseed นะคะแล้วก็ evening primrose นะคะ พวกนี้นะคะแล้วก็ น้ำมัน โบลาดเนี่ยค่ะคือจริงๆเราก็ไม่เคยได้กินหรอกแนะนำก็เป็นพวกน้ำมันมะกอกเนาะ evening primrose นะคะ flaxseed เนาะ โอเค อันนี้จบสไลด์สำหรับการ เรื่องน้ำมันนะคะ มีท่านไหน สอบถามนะคะเรื่องน้ำมัน สอบถามได้ค่ะ